อันนานหวัดดีครับผมพบกันแล้วกับดินเนอร์เหมือนกับใจบงการฟาร์ม นี่วันนี้เราจัดเมนูอีสานนะ
แน่เนาะ เยอะอะไรเนี่ย
เราจัดเมนูอีสานแต่ว่าทำในแบบฉบับของ ใต้บ้านเราเราทำขาหมูใต้น้ำครับ นี่
ดูสักคนตัดเชือกอยู่นะ
นี่ขาหมูหนึ่งขากับ หมูตามจัน1 โล เราปนกันไปเลยเราเอาตังเนื้อตังขามันเลยครับผมนี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยมาแล้วได้วางลงไปเลย ใส่หม้อลงไปเลยครับ ซึ่งนี่เครื่อง ในนี่ที่เราทิมไว้นะมีพริกสดมีพริกแห้งมีหัวเทียมมีหัวหอม มีหัวข่ามีผิวมะกรูดมีพริกไทยดำ ถึงกับหลักผักชี ทิมผลผสมรวมไปเลยครับขี้มิ้นนิดน้อยกันครับ ถึงกับนี่ปอยับยับปอนะครับนะทิมผลกันไปเลยถึงกับนี่ปอยับยับใส่ว่ามลงไปเลยครับ เราทำเมนูอีสานนะเมนูอีสานในแบบฉบับของ คนใต้บ้านเรา ซึ่งเรามาปรุงรส ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวไปประมาณ1 กระบวยนะนี่ เนื้อ ตั้งเป็น3 โลนะ มันน้อย เหมือนกัน1 กระบวยเหมือนกันเราใช้ของประมาณนี้ครับแต่ว่าขาดเลือเลยเราก็มาชิมครับเราก็เพิ่มมาทีหลังได้ ฝาเคี้ยวครับ ฝาเคี้ยวประมาณครึ่ง น้ำปลา1 รอบ ผงวิเศษ นิดน้อยวางลงไป เกลือประมาณปลายหยิบมือครับ ถ้าว่าไม่กินไม่ได้เราก็เพิ่มทีหลังได้นะครับนะใส่ประมาณนึงก่อน ใช้น้ำตาล ในการตัดรส นึ่งก่อน ความลงไป ถึงกา ผงปรุงรส นี่ละนี่คือเราใช้พอประมาณนี้นะใช้พอประมาณนี้เพราะว่านี่ต่างเป็นเนื้อ3 โลนะ ถึงอันนี้เดี๋ยวขาดเลืออะไรเราก็มาจิ้มใส่น้ำไปนิดน้อยครับ ใส่น้ำ ถึงกวนเลยครับ กวนเลยครับ กวนทุกอย่างให้มันเข้ากันให้หมดเลยครับ อยู่ในหม้อนี่ครับ ถึงตัวเดียว มันจะมี ปักมีได้กันนะแต่ว่าเราจะใช้ทีหลังนึงนี้ตั้งเลยครับ ตั้งไปเลย ตั้งไว้เลยครับตั้งไว้แบบนี้เลยชายไกวอ่อน ตึง ตั้งน้ำนี่เดี๋ยวมาของขาหมูใต้น้ำครับเอาน้ำตั้งบนนะครับนะ ตั้งบนไว้แบบนี้เลย ถึงอันนี้ต่อเดียวอันพอว่าสักพักพอข้างในเดือดน้ำด้านบนเนี่ยครับน้ำมันจะร้อนพอร้อนคือเราต้องเปลี่ยนนะ น้ำนี้เราต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนน้ำนี้ออกแล้วน้ำเย็นใช้มาไหมครับพอร้อนนึ่งเปลี่ยนร้อนนึ่งเปลี่ยนตั้มอยู่ประมาณ2 ครั้ง 3 ครั้ง กระดูกรุดเลยครับผมปลอมจิ้มเลย เดี๋ยวพอว่ามันเดือดเราค่อยมาแรงครับผม นี่มาเลยครับนี่พอว่าน้ำด้านบนมันร้อนนะ มันขึ้นเม็ดมันขึ้นไอเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเราเปลี่ยนเลย ถึงกันนี้ ก
กวนเอาได้ไหม
วนนิดน้อยแล้วว่ามันติดลูกขี้หม้อไหมนะครับนะ เนี่ยถ้ามันเนี่ยครับไม่เกิน3 น้ำครับรับรองเปื่อยดอกรุดมันเลยครับ นี่เรากวนเอาไว้ถึงไอ้ลูกกี้นะเรากวนแรกก่อนว่ามันติดไอ้ลูกกี้มากครับ มันติดลูกกี้คือกวนย้ายมันถึงไอ้ลูกกี้นะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ ตั้งไว้เหมือนเดิมครับ เนี่ยวันนี้เราทำมันเนี่ยครับไปประมาณร่องน้ำร่ามน้ำถึงพอได้ความนุ่มที่เราต้องการ เรามาใช้ใบกะเพราได้ตอนน้อมเมื่อกี้แต่เราก็ต้องมาทำการจิ้มครับผม อันนานคล้องร้อยมันคอยนานนี่มาเลยนี่เลยจากที่ว่าเราใช้ไป เราเปลี่ยนน้ำไปตรงตามน้ำนะครับนะถึงนี่เห็นมา กุ๊กกิ๊กกุ๊กกักประมาณนั้นพอถึงอันนี้
ก็ถูก
จีกใบมะกรูดใช้ไปครับ จีกใบมะกรูดใช้เพิ่มความหอมไปอีกนิดน้อยนะ
เดินลงมาได้ไหมที่แขนเป๊ะนะ
ไม่มีดาวเทียบไปต้องเม็ดเลย
ถึงอันนี้ ใบกะเพรานี่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
เรียไม่ติดด้วย
จีกไปเลย จีกไปเลยตั้งดอกตั้งใบได้ครับ ได้ไปเลย เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้ว ไอ้ยาหอมกุ้งกลางกุ้งกลางเลยครับ ถึงอันนี้ เราใช้ ต้นหอมกันครับ ต้นหอมกว้านแบบว่ายาวๆนะ ไอ้ยาพอใส่ใบกะเพราหอมจุ้งกลางกุ้งกลางเลยครับ กวนเลยครับ
เคยแต่แม่ลูกเนี่ย
เรื่องอะไร อะไรขี้แล้ว นุ่มๆเปื่อยๆเลยครับแบบครีมมี่ครีมมี่เลยครับผม ถึงอันนี้เราตั้งไว้แป๊บนะ ตั้งไว้แป๊บถึงเดี๋ยวเรามาทำการชิมกันครับผม อันนานขาหมูใต้น้ำพร้อมเสิร์ฟเลยครับผมทำการชิมกันเลยวะ อียาเปื่อยๆนุ่มๆเลยครับ นี่เป็นเมนู ภาคอีสาน ทำแบบฉบับ ภาคใต้บ้านเรานะไอ้ยานี่ครับไอ้ยาเนี่ย นุ่มๆเลย
นั่งเล็งเลยนะ
ละมุนเลยนะพี่คือ ใต้การนี้ทำแบบใต้น้ำมันนี่นะครับไม่ไหวเลยเดี๋ยวว่าเหนียวครับ เรียบร้อยหมดครับเปื่อยหมดเลยครับทำใต้น้ำมันนี่ ทำกันจิ้ม อือหือ ก็วะ